MOM CLUB.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะในช่วงของ
ค่ะ
MOM SHARE ค่ะ วันนี้เราก็มีหนังสือจากสำนักพิมพ์ยาหยีมานะเขาบอกว่าหนังสือเนี่ยเป็นหนังสือออกใหม่ แล้วก็เขียนด้วยคุณแม่
ค่ะ
คือเป็นคุณแม่แล้วก็เขียนจากประสบการณ์คุณแม่ด้วย
อาก็เป็นเรื่องราวดีๆเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์
อยากรู้แล้วเนาะ ว่าใครเป็นคนเขียนด้วยอ่ะ
เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะในช่วงของ
ค่ะ
MOM SHARE ค่ะ
MOM SHARE.
เพราะลูกคือแรงบันดาลใจคนสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องราวในวันนี้ จนทำให้คนเป็นพ่อเป็นแม่ ได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นเพราะลูก ครั้งนี้สำนักพิมพ์ยาหยี ได้สร้างปรากฏการณ์ให้วงการหนังสือเด็กได้คึกคักและสดใสขึ้นอีกครั้ง โดยจัดงาน Yayee for my loved ones ขึ้นเพื่อเปิดตัวหนังสือใหม่2เล่มสุดสร้างสรรค์โดยฝีมือของคุณพ่อและคุณแม่ ได้แก่ หนังสือเที่ยวรอบลูกจากคุณแม่ตุ๊กตาพนิดา เอี่ยมสิรินพกุล กับคุณพ่อบอยไตรภูมิรัตน์และหนังสือ My First Meal มื้อแรกของลูกจากคุณแม่บีปิติพัฒน์สารสินกับคุณแม่เอ๋พรทิพย์สกิจใจ วันนี้MOM SHARE จึงมีเรื่องราวและภาพบรรยากาศการเปิดตัวหนังสือ2เล่มนี้มาฝากกันครับ
ชื่อหนังสือว่าเที่ยวรอบลูกนะคะ ก็คือจะเป็นหนังสือที่เหมือนเป็นบันทึกผจญภัยของพวกเรา3คนพ่อแม่ลูกก็คือเราพาลูกออกไป ท่องเที่ยวในที่ต่างๆประเทศต่างๆทั้งเมืองไทยแล้วก็เมืองนอกซึ่งมันเป็นเหมือนบันทึกที่ เป็นเพื่อนกับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวอื่นเหมือนกับทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะเที่ยวรอบลูกของเขาเองได้ด้วยแล้วก็มันก็จะเหมือนเป็นเราเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเราไปแต่ละที่เนี่ยเราเจออะไรมาบ้างโหดขนาดไหนอะไรเงี้ยแล้วลูกแต่ละ ช่วงอายุเนี่ยเป็นยังไงซึ่งมันก็เหมือนช่วยแชร์ประสบการณ์ว่าถ้าตอนนั้นเขาสมมติลูกเขาอาจจะ6เดือนขวบนึงแล้วก็จะไปเที่ยวเนี่ยตอนนั้นลูกเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนอารมณ์ว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยจะเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ด้วยกันค่ะ จริงๆแล้วแรงบันดาลใจคือมาจากลูกล้วนๆเลยคือเราเป็นเหมือนแต่ละทริปที่เราไปเนี่ยเราก็จะเขียนเล่าว่าเราไปเจออะไรมาโหดยังไงสนุกยังไงแล้วก็คือทุกทริปเนี่ยมันโหดอยู่แล้วแหละแบบเหนื่อยกว่าไปเที่ยวเองมากแต่ว่าความสนุกเนี่ยมันก็มากตามไปด้วยเพราะว่าเราก็จะได้ เห็นได้รู้จักลูกมากขึ้นการพาเขาออกไปจากกิจวัตรประจำวันเดิมๆเนี่ยมันจะทำให้เรารู้จักกันมากขึ้นมันเหมือนกับชื่อหนังสือแหละว่าการเที่ยวเนี่ยเราไม่ต้องไปไหนไกลการที่อยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะได้ท่องเที่ยวไปในโลกของลูกอยู่แล้วค่ะอยากจะฝากเที่ยวรอบลูกไว้กับ หลายๆครอบครัวทุกๆครอบครัวที่มีลูกเล็กๆนะคะแล้วก็อยากจะพาลูกออกไปเที่ยวเพราะว่าเรามักจะได้ยินว่าพาลูกไปเที่ยวตั้งแต่เด็กๆจะไปได้อะไรเหมือนเขาก็ยังเด็กจำอะไรไม่ได้เนี่ยอยากให้ลองอ่านดูว่าสิ่งที่เราได้รับกลับมาหลังจากที่พาลูกไปเที่ยวเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าที่เราเข้าใจแล้วก็มากกว่าที่เราจะคาดถึงเนี่ยค่ะ
ก็เป็นหนังสือทำอาหารลูกอะค่ะ เป็นหนังสือที่บีกับเอทั้งคู่ตั้งใจทำขึ้นมา เพื่อให้คุณแม่หลาย ๆ คน บางคนคุณแม่หลาย ๆ คนมือใหม่ ลูก 6 เดือนไม่รู้จะให้อะไรทานดีอะไรอย่างเงี้ย ในนี้ก็จะเป็นคล้าย ๆ คัมภีร์เล็กๆ 1 เล่ม เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทั้งหลาย ก็มาจากลูกเลยค่ะ คือหนังสือเล่มนี้เกิดมาจากเราสองคนมีลูก แล้วเราก็เลยคิดเมนูขึ้นมา แล้วเราก็ทำหนังสือนี้ขึ้นมา ลูกคำเดียวทั้งนั้นเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 40 เมนูนะคะ ที่เป็นเมนูอาหารสำหรับคุณลูกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ขวบนะคะ ก็มันอาจจะไม่ใช่เมนูที่แบบโอ้โห แบบดูเวอร์วังรูปสวยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นเมนูที่ทำได้จริง แล้วก็ทำออกมาแล้วลูกของเราเนี่ยรับประทานได้จริง มีโภชนาการ มีคุณหมออธิบายอยู่ข้างใน มีวิธีการทำที่ทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอให้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่อยู่ในใจคุณแม่ทั้งหลายด้วยค่ะ
Mom share.
โอ้ย
โอ้โห เป็นหนังสือที่ดีมากๆเลย
ดีมากแล้วฟังแล้วก็อยากได้
ฟังแล้วก็อยากได้เราก็เลยมีมาฝากคุณผู้ชมมาแจกด้วยนี่เลยค่ะ
มาแจกเหรอคะนี่ 2เล่ม
2เล่มนะคะ เล่มแรกด้านบนนะคะ จะเป็นเรื่องราวของเมนูของคุณลูกน้อยของแม่บีกับแม่เอ๋นะคะ
ใช่แล้ วแล้วก็ของคุณแม่ตุ๊กตาคือเที่ยวรอบลูกนี่มีรูปครอบครัวอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่ะ คุณแม่ตุ๊กตาก็เที่ยวรอบลูกนะคะ มีมาแจก2 ชุดค่ะชุดหนึ่งก็จะมี2เล่มแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เพียงแค่ตอบคำถามใต้ภาพหนังสือที่เราโพสต์ไปนะคะ
อืม
หน้าแฟนเพจ Facebook ของเรา
ค่ะ
momclub.mcot เนี่ยนะคะว่าชื่อตอนว่าอะไร
ง่ายมากเลยเมื่อกี้ 4 นาทีขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลย
นะ <laughs> นะ
นะ Yayee for อะไรนะ
อะไรอะ <laughs> นั่นแหละค่ะ
<laughs> ง่ายมากแต่ว่า
ตอบมา
ไม่ใบ้หมดไม่ใบ้หมดเพราะว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะได้กันเยอะมากจริงๆนะ
ใช่มี2รางวัลนะคะ
ค่ะ
รางวัลมี3รางวัลนะคุณผู้ชมค่ะเพื่อเอาใจคุณผู้ชมมี3 รางวัลรางวัลหนึ่งเนี่ยจะมี2เล่มเพราะฉะนั้นรีบๆตอบกันเข้ามานะคะ
อืม ค่ะ ใช่
ใครที่ตอบเร็วตอบถูกรับไปเลยค่ะ คนละ1ชุดแบบนี้นะคะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ได้ชมคลิปวิดีโอวันนี้มีชื่อคลิปน่ารักเลยทีเดียวว่าไปทานข้าวกันครับ
ค่ะ
Mom share.
Now they're done. Yes! We got the pesky monsters. This is so fun. So fun! Master Rusher. A little candy? No, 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 no. How about just a little bit? Before I go
Mom share.
เอาไปกินข้าวกับผมไหมไปหิวตอนนี้แม่แอมเริ่มหิวแล้วนะคะแล้วยิ่งแบบว่ามีหนังสือเมนูของลูกด้วยแม่แอมยิ่งหิวไปกันใหญ่เลย
ไปไปไปค่ะหิวมากเลยค่ะตอนนี้ ใช่ ดูสิหน้าปกมีแบบข้าวผัดอเมริกันอยู่ตรงนี้
เนอะน่าทานด้วย
ข้าวผัดอเมริกันที่หาได้ที่ไทยที่เดียว
<laughs> ถูกต้องค่ะ
<laughs> ค่ะ
สำหรับนะคะคลิปวิดีโอรับเสื้อจากทางรายการเราไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะใครมีคลิปน่ารักอย่าลืมแชร์กับเรานะคะที่ momclub.mcot นะคะได้ทั้ง Facebook ด้วยแล้วก็ Instagram ด้วยนะคะถ้าทีมงานเลือกมาออกอากาศนะคะก็รับไปเลยเสื้อยืด MOM CLUB มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะทีมงานทุกๆคนต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะคะแต่เราจะกลับมาพบกันเป็นประจำเลยค่ะวันจันทร์จนถึงวันศุกร์
ค่ะ
19 น.ถึง 20 น.ทางช่อง MCOT Family 14 เคเบิลและดาวเทียมที่ 24 ด้วยนะคะวันนี้ลากันไปแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ